HappyKid.
แมงป่องอยู่ไหน แมงป่องอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี แมงป่อง กบน้อยอยู่ไหน กบน้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี กบ ผึ้งน้อยอยู่ไหน ผึ้งน้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี ผึ้ง มดน้อยอยู่ไหน มดน้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี มด ด้วงน้อยอยู่ไหน ด้วงน้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี ด้วง แมงมุมอยู่ไหน แมงมุมอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี แมงมุม
อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย